อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทางคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ จัดกิจกรรม Press Meeting day ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานด้านการศึกษาออกสู่สาธารณะ ที่อาคารคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุกฤตตารักสุจริต คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้นำคณาจารย์ของคณะและส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมพบปะกับสื่อมวลชนในกิจกรรม Press Meeting day ซึ่งทางคณะวิทยาการจัดการค่ะได้จัดขึ้นเพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคณะวิทยาการจัดการและสื่อมวลชน ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานในด้านการศึกษาออกสู่สาธารณะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มีความสนใจและก็ศึกษาในระบบมหาวิทยาลัยให้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดครั้งแรกของทางคณะวิทยาการจัดการ เพื่อต้องการที่จะสื่อสารสร้างความเข้าใจในการดำเนินงานของทางคณะสำหรับคณะวิทยาการจัดการเป็นหนึ่งใน4คณะของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มีทิศทางการดำเนินงานภายใต้กระทรวงอว และนโยบายของอธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ตามปรัชญาเรียนรู้เพื่อปัญญาเสริมคุณค่าด้วยการสร้างสรรค์ วิสัยทัศน์องค์กรยุคใหม่ เป็นเลิศเชิงธุรกิจ พัฒนาท้องถิ่นสู่สากล จัดการศึกษาที่มีคุณภาพและผลิตบัณฑิตตามมาตรฐาน ให้เป็นบัณฑิตนวัตกรพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล ส่งเสริมผลักดันการสร้างงานวิจัยนวัตกรรม และก็การบริการวิชาการ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้เป็นชุมชนแห่งนวัตกรรมสู่สากล และพัฒนาการบริหารจัดการคณะด้วยนิเวศนวัตกรรม สู่การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไปค่ะ